ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาจัดโครงการรณรงค์การเป็นเจ้าบ้านที่ดีในกิจกรรมปั่นสองล้อทั่วไทย วิถีไทยวิถีชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เชื่อมโยงการเมืองหลักสู่เมืองรอง วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงา อำเภอเมืองพังงา นายประยูร รัตนเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์การเป็นเจ้าบ้านที่ดีในชื่อกิจกรรม ปั่นสองล้อวิถีไทยวิถีชุมชน
สิ่งแวดล้อม
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ทำการคัดเลือกจังหวัดที่มีความโดดเด่น
สร้างภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์กิจกรรมและการประชาสัมพันธ์รณรงค์การเป็นเจ้าบ้าน
ทางด้านศักยภาพในการท่องเที่ยวจำนวน เก้า จังหวัดทั่วประเทศ
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าจังหวัดพังงามีความพร้อมและความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
พังงา ปั่นจักรยานทั้งจากชาวพังงาและจังหวัดใกล้เคียงที่ได้มาเป็นประธานในกิจกรรมปั่นสองล้อทั่วไทย
รวมถึงวิถีชุมชนที่มีประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
วิถีดีในวันนี้
จึงได้รับการคัดเลือกให้จัดกิจกรรมนี้นับได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
ในนามของพี่น้อง
ได้ศึกษาวิถีไทยวิถีชุมชนในจังหวัด ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักของชาวไทยและต่างประเทศทั้งนี้ก่อนเริ่มการปั่นจักรยานมีการตรวจสุขภาพนักปั่นการตรวจเช็คจักรยานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจำนวน ห้าร้อย คนสำหรับเส้นทางปั่นเริ่มจากสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงาผ่านสามแยกวังหม้อแกงเข้าถนนไร้ฝุ่นผ่านถ้ำซำวนอุทยานน้ำตกสระนางมโนราเข้าเส้นทางบางตงผ่านสำนักสงฆ์ทุ่งศรีมหาโพธิ์โรงเรียนบ้านตากแดดผ่านจุดชมวิววิวพอยต์สิ้นสุดที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงารวมระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร
ซึ่งนำขบวนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะนายประยูร รัตนเสนีนะคะมีท่านรองผู้ว่าอำพันธ์รุ่งแจ้งค่ะมีท่านขนส่งมีท่านแรงงานมีปภมีปลัดโหมากมาย
ระวังนะครับระวังระวังเขียวนะครับ